เล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ No Plan B ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Strategy Indie Top Down Simulation Military เป็นว่าใครเคยเล่นพวกแนว Door Clicker เนี่ยก็จะนึกภาพออกครับผม มาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไง Go คุณสามารถปลดล็อกอาวุธ ชุดภารกิจ และอุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับผม สิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือเล่นให้ผ่านครับ โดยในแต่ละด่านนั้นจะมีภารกิจที่ไม่เหมือนกันพร้อมทั้งของรางวัลที่ได้ด้วย โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีได้ปืนใหม่ ได้อุปกรณ์เสริมใหม่ ได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ได้อุปกรณ์แต่งปืนใหม่ๆ โดยคุณสามารถที่จะดูได้จากสัญลักษณ์สีฟ้าทางขวาบน ว่าเล่นจบแล้วจะได้เลือกอะไรในตอนจบด่านมาในส่วนของหน้าจอการวางแผนนะครับผมที่ทุกท่านจะเห็นก็คือมันจะมีลูกศรสีเหลืองลูกศรสีฟ้า สีเขียว แล้วก็เป็นขีดๆที่เป็นสีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างเดี๋ยวผมมาอธิบายทั้งหมดด้วยความรวดเร็วโดยอันแรกนะครับเป็นจุดเกิดสำหรับการเข้าตีนะครับผมส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นจุดเกิดที่สามารถที่จะยิงเข้าไปข้างในได้นะครับผมที่เป็นสีพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ที่เราต้องไปยึดนะครับผมโดยการเอาทหารของเราเข้าไปวางส่วนประตูสีเขียวคือเป็นประตูที่เปิดอยู่แล้ว หรือว่าเป็นประตูที่ไม่มีบานนะครับผมส่วนสีเหลืองนี่คือเป็นประตูที่ต้องเปิดเข้าไปนะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นช่องที่สามารถที่จะยิงเข้าไปได้นะครับผมในช่วงตอนท้ายเกมน่าจะมี sniper ให้ใช้ เข้าสู่ช่วงวางแผนนะครับผมที่ใครอาจจะเบื่อช่วงนี้ก็ข้ามไปดูตอนที่แผนสำเร็จแล้วก็ได้นะครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยก็คือทหารของเราเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งด้านนอกที่มีให้เลือก ตอนนี้ผมเนี่ยกำลังที่จะค่อยๆวางตรงจุดที่สามารถที่จะยิงเข้าไปก่อนได้ โดยผมเลือกเป็น พี เก้าสิบ นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างจะยิงเร็วและยิงแม่นในพื้นที่ระดับค่อนข้างจะ ซี คิว บี อย่างนี้ ส่วนเพื่อนที่เหลือเนี่ยก็จะมีเป็นลูกซองกับ เอ็ม พี ไนน์ นะครับผมผมจะให้เข้าจากทางหน้าประตูนะครับผมโดยสิ่งที่ผมทำอยู่นี่ก็คือการที่แบบว่าได้ทำการล็อกมุมยิงนะครับผมแล้วก็ขยับตัวของเพื่อนของเราเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าในระหว่างเคลื่อนที่เนี่ยจะได้ไม่ให้มีมุมซ่อนอันไหนเนี่ยหลุดจากสายตาไปได้ เวลาเมื่อศัตรูโผล่มาเนี่ยก็จะได้ยิงได้ทันทีครับผมเพราะยังไงเขาเป็น submachine gun เนี่ยค่อนข้างจะยิงเร็วกว่าอยู่แล้ว ก็คือด้วยความที่เล่นแบบว่าอาจจะไม่เร็วมากนะครับผมก็ค่อยๆขยับทีละตัว เพราะยังไงในท้ายสุดเนี่ยมันจะใช้คำสั่ง sync ได้ ก็คือสามารถที่จะเดินไปพร้อมกับเพื่อนได้ในขณะที่เราค่อยๆวางทีละตัวสังเกตได้เลยว่าสมมุติว่าผมวางตัวที่สองเนี่ยผมจะกดเข้าไปในเส้นทางเดินเวลาของเพื่อน ในช่วงเวลาที่ผมค่อนข้างจะโอเค แล้วมันก็จะวาร์ปเข้าไปในอยู่ในช่วงเวลานั้น แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไป สุดท้ายแล้วก็จะเดินไปพร้อมกันครับผม คุณสามารถที่จะปาระเบิดและเคลียร์ห้องได้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้คำสั่ง sync กับจังหวะที่ระเบิดระเบิดได้ด้วยเพื่อในตอนที่ระเบิดมันทำงานเนี่ย คุณสามารถที่จะเข้าไปพร้อมกันได้ครับผมเพื่อเคลียร์ห้อง หรือคุ้มกันห้องครับผม อันนี้เป็นแผนที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา execute ดูกันดีกว่าว่าแผนเนี้ยจะสำเร็จหรือไม่ แผนสำเร็จนะครับ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันดีกว่า โดยหากจะเล่นให้ได้ระดับ rank S เนี่ยก็คือต้องไม่โดน damage ครับผม แล้วก็ทำภารกิจครบถ้วนนะครับผม แล้วก็ไม่เป็นไร A ก็ดีแล้ว โดยถ้าเกิดเราได้รับบาดเจ็บเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ในภารกิจต่อไปเนี่ยพลังชีวิตของเราก็จะไม่เต็ม ซึ่งพลังชีวิตเนี่ยจะกลับมาเต็มได้มี สอง กรณีก็คือทำการรีแคมเปญนั้นใหม่ หรือทำภารกิจสุดท้ายของแคมเปญนั้นสำเร็จครับผม เมื่อผ่านด่านได้คุณก็สามารถจะเลือกได้หนึ่งอย่างเพื่อใช้ในภารกิจต่อไป โดยตัวผมนั้นเลือกเป็น stun grenade เพราะระยะระเบิดค่อนข้างกว้าง โดยภารกิจนี้นะครับผมจะเป็นภารกิจกู้ระเบิด จะมี unit หน่วยกู้ระเบิดเนี่ยมาให้เรานะครับผมซึ่งเป็นตัวพิเศษ ซึ่งเราต้องคุ้มกันเขาไม่ให้ถูกยิงนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนที่แผนเสร็จแล้วเลยละกัน ที่เห็นเดินโยกซ้ายโยกขวานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะติดตอนเล่นทาคอฟมาครับ ก็เลยอ่ะเอามาใช้อย่างนี้ดูสิใช้ได้ไหมเออใช้ได้ว่ะยืยยักยัก โดยอยากจะบอกว่าผมลุ้นมากเลยนะไอตัวที่อยู่ห้องเขียวทางขวาสุดเนี่ย ว่ามันจะออกมายิงผมหรือเปล่า เพราะว่าผม execute แผนไม่ค่อยดีตรงมุมนั้น แต่เดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนครับ เดี๋ยวลองดู เกราะค่อนข้างหนักนะฮะเขาก็เลยเดินช้าหน่อยเห็นเขาบอกว่าเกราะนี้ดีมากเลยนะครับ เวลาระเบิดตุ้มนี่คือ เก็บศพง่ายครับ อันนี้มากับดวงของจริงครับ อยู่ดีๆหันไปทางอื่นซะงั้น โอเค ภารกิจก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงค์นึงกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่ให้หน่วยกู้ระเบิดอ่ะเดินเข้าพื้นที่ทั้งสองสีเขียว เดี๋ยวมันจะยืดเกินไป โอเค แรงค์ A นะครับผมก็มีโดนถากๆไปนะฮะ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเค ก็ซีนี่ก็คือเพื่อนของเราก็จะมี level up นะครับผม แล้วก็มีปลดล็อกพวกของแต่งปืน ตอนนี้จะเข้าสู่หน้าจอที่สามารถจะเลือกเพื่อนมาเสริมกำลังได้ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน ก็ลองเลือกดู แต่ผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นตัว Silent นะครับผม เพราะว่าจะให้เข้าไปทางแนวหลัง แล้วก็ใช้พวกปืนเนี่ยค่อยๆไล่เก็บพวกตัว spare ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันออกจะยิงโคมคามก็เลยมีอยู่แล้วก็เลยเอาไว้ก่อน ก็ตอนนี้นะครับผมเหลืออีกสองภารกิจนะครับผม เราก็จะสามารถที่จะผ่าน Chapter สอง ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำ before after เลือกแผนให้ดูเลยละกัน จะได้รวดเร็วทันใจท่านผู้ชมนะครับผม Go จะเห็นได้เลยนะครับว่าจะยังใช้เป็นแผนเดิมอยู่นะครับผมคือการวนยิงรอบนอกก่อน แล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆเนี่ยรอจังหวะที่จะเข้าไปพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าในความคิดผมเนี่ยความจริงเนี่ยควรจะให้วนสองคนนะครับ แต่ก็เนื่องด้วยว่ามันมีแค่สี่คนน่ะเอาเข้าไปช่วยๆกันยิงก่อนดีกว่า รอบนี้ผมได้เอาตัวที่เป็น Assault Rifle มาด้วยนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับผม เพราะเห็นเขาบอกว่ามันค่อนข้างจะใช้ได้ดีกับการที่เป็นห้องทางยาวนะครับผม เมื่อกี้คือล็อกมุมไม่ดีนะครับผม เลยโดนยิงแต่โชคดีที่ปืนมันไม่ค่อยแรง เอ๊ะ เอ เค นี่หว่า เอาเป็นว่าแรงแหละแต่น่าจะโดนถักๆตอนนี้เข้าสู่เฟสการที่เอา submachine gun เข้าเคลียร์ห้องแบบ ซี คิว บี นะครับผม สิ่งที่ดีที่สุดของ Submachine Gun คือมันค่อนข้างที่จะยิงเร็ว ถ้ายิ่งเป็นปืนดีๆด้วยเนี่ยกระสุนจะเกาะกลุ่มมากมาย โอเค ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย เราไปดูคะแนนกันดีกว่า โอเค โดนถากๆถือว่าดี แรง A ครับ อ้าว ได้ฮิลด้วย สงสัยจบ mission แล้วไม่โดนอะไร มันเลยฮิวให้ อันนี้เรื่องระเบิด เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันครับ เข้าสู่ mission สุดท้ายของ Chapter สอง นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าแผนที่ผมคิดเนี่ยจะถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่ หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยก็มาคุยกันได้นะครับ จะให้ดูแผนเต็มๆเลย ยังใช้สูตรเดิมนะครับผม โดยการเอา พี เก้าสิบ ล็อก ห้องนะครับผม แต่ในท้ายสุดเนี่ย เพิ่นผมเซตตัวลูกซองพลาดไปตายเลย แต่ไม่เป็นไร อันนี้ด่านสุดท้าย เดี๋ยวมันกลับมาให้ แล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือ Assault Rifle เนี่ย ผมจะเอาไว้ล็อกห้องใหญ่และห้องที่เป็นทางยาวครับผม ค่อนข้างจะดีมากเลย สามารถที่จะตัดกำลังมันได้เยอะมาก เพราะว่า ในระยะที่ค่อนข้างไกลเนี่ย Assault Rifle จะยิงแม่นกว่าพวก Submachine Gun ครับผม ภารกิจนี้เป็นภารกิจ Escort นะครับผม ก็คือต้องพาตัวประกันออกมาด้วย ซึ่งตอนนี้ผมได้ให้ Submachine Gun เนี่ยอยู่ติดกับตัวประกันไว้ก่อน เพื่อการที่บุกเข้ามา แล้วก็ให้หน่วยอื่นเนี่ยค่อยๆแทรกซึมเข้าไป ตอนนี้กำลังดำเนินการที่จะถอนตัวออกมาครับผม เพราะว่าศัตรูเนี่ย ตายผมว่าหมดแล้วล่ะ อาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆ อ่า อันนี้ศัตรูมันยิงพลาดนะครับผม แล้วก็ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเล่นนะฮะ Escort เนี่ย ควรจะไปพร้อมกับตัว คนที่เราต้องช่วยนะครับผม เพราะว่าเราไม่ชัวร์ว่าเนี่ยจะมีตัวอื่นเนี่ยออกมาซ้อนมายิงเขาหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี แรง B ครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคครับ มันเป็นด่านสุดท้ายผ่าน chapter ไปได้ด้วยดีครับผม เพราะยังไงเดี๋ยวพวกตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะรีพลังกลับมาใหม่ครับผม เอาตรงก็คือเหมือนตาเนี่ยจะเล่นค่อนข้างโลกไปหน่อย โดนกันระนาวเลย แต่อย่างที่บอกครับผม No Plan B นะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยวางแผนให้ดีครับผม ลูกซองเนี่ยมันมีสามแบบ ผมเลือกแบบแรกเพราะว่ามันยิงออโต้ได้ อื่นๆเนี่ยค่อนข้างแรงแต่ ถ้ายังไง ซี คิว บี เนี่ยลูกซองออโต้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกระดับแรกๆครับ เข้าสู่ Chapter สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เพื่อนๆคงจะเห็นคร่าวๆกันแล้วว่าเกมนี้สนุกสนานยังไง แนวการเล่นเป็นแบบไหน ถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อหาได้ที่ Steam นะครับผมก็เกมไม่แพงครับ สองสามร้อย เท่าที่ดูราคาล่าสุด ผมไม่ชัวร์ว่าตอนนี้ที่ถ้าดู YouTube กันเนี่ย มันจะมีช่วง Summer Sale มาหรือยัง แต่หากคุณเล่นแคมเปญจบแล้วเนี่ย ซึ่งผมว่าอีกนานแหละ เพราะว่ามันมี faction ตั้งสี่นี่ผมเล่นไป faction เดียวเอง มันยังมีพวก Custom Map แล้วก็คุณสามารถที่จะโหลดพวก mod ปืนต่างๆมาได้ ที่จะทำให้แบบว่ามันดูออกแนวเคาน์เตอร์หรือออก Tarkov อะไรเงี้ย แล้วแต่ที่คุณชอบ เกมนี้ lifetime ผมว่าค่อนข้างน่าจะยาวพอสมควร เพราะเดี๋ยวจะมีออกแบบภารกิจมาใหม่ๆเรื่อยๆ ก็ถ้าถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆสนุกๆ หรืออาจจะเป็นเกมเก่าก็ได้แต่ยังสนุกอยู่ เอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ